สวัสดียามเช้ากันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้านะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยที่โรงเรียนก็จะมีความพิเศษสักนิดนึงและนั่นก็คือจะเป็นงานวันสืบสานวัฒนธรรมไทยเนาะ ก็จะเป็นออกแนว feel เหมือนคล้ายๆตกใจ ก็จะเป็น feel ออกแนวคล้ายๆเหมือนแบบเรียกว่าอะไรอะความเป็นไทยนู่นนี่นั่นนี่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ ซึ่งตอนนี้หกโมงสี่สิบห้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> เดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวว่าจะไปกินโรงใหญ่เนาะ ซึ่งก็เอ่อด้วยความที่งานอ่ะเขาก็จะจัดอยู่ตรงบริเวณทางด้านหน้าโรงเรียนอยู่แล้ว ตรงแถวๆโรงใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศงานรอบๆก่อนละกันเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เขาก็เชิญชวนให้แต่งชุดไทยนะ แต่เขาไม่ได้บังคับเนาะ ใครจะแต่งหรือไม่แต่งก็แล้วแต่ เนื่องจากว่าคือบางคนอาจจะไปเช่าชุดมันก็เป็นค่าใช้จ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ว่าวันนี้ของชมรมนาฏศิลป์เนี่ยสามารถที่จะมาเช่าชุดได้ในราคา สามสิบ บาทต่อชั่วโมงนะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ แต่ว่าสำหรับของโมกเนี่ยก็คือวันนี้ด้วยความที่ว่าโมกอาจจะต้องขึ้นเอ่อสาธิตมารยาทไทย คือสำหรับวันนี้งานสืบสานก็จะมีกิจกรรมเยอะมากนะคะ จะมีแบบทูตวัฒนธรรม มีสาธิตมารยาท มีเอ่อเพลงลูกทุ่งหางโค้งหางเครื่องอะไรใดก็ว่ากันไป แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยที่แบบแต่ละหน่วยงานจัด ซึ่งวันนี้โมกก็มีจัดซุ้มด้วยตอนบ่าย แล้วก็เอ่อตอนเช้าเนี่ยโมกก็คือจะต้องไปสาธิตมารยาท ซึ่งสาธิตมารยาทเนี่ยเขาให้ใส่ชุดนักเรียนบังคับ ใช่ ก็ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะใส่ชุดไทยก็เอามาเปลี่ยนตอนช่วงบ่ายแล้วกัน แต่ว่าด้วยความที่ช่วงบ่ายอะโมกจะต้องมาจัดซุ้มใช่ป่ะ ดังนั้นถ้าใส่ชุดไทยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะ แล้วก็มันร้อนด้วยเนาะ ก็เลยคิดว่าใส่ชุดนักเรียนไปเลยตลอดทั้งวันจบง่ายดี ซึ่งสำหรับในส่วนของงานปีนี้เนี่ยก็คือมาในธีมจตุธราเทวาภิรมย์เนาะ พูดจนคล่องปากแล้ว <laughs> เมื่อวานคือโมกไปโปรโมทซุ้มตามห้องเรียนอะไรแบบนี้ใช่ปะก็เลยต้องพูดจตุธราเทวาภิรมย์จนคล่องปากแล้วนะ ซึ่งเขาก็จะจัดที่บริเวณลาน เจ็ดสิบ ปีต่ออเนาะ ก็จะมีพิธีปงพิธีเปิดอะไรใดๆต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นออกแนวซุ้ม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 แบบเยอะมาก ซึ่งซุ้มที่โมต้องจัดคืออยู่ตรงนี้เลยหน้าโรงใหญ่แบบตรงหน้าตู้ เอ ที เอ็ม พอดีเลย ส่วนตรงนู้นก็คือจะเป็นจุดบริเวณที่เขาตั้งของชมรมนาฏศิลป์เนาะ ก็คือสามารถที่จะแบบเช่าชุดได้ เขาเปิด เจ็ดโมง แต่ว่าคนมาต่อคิวนี่คือแบบ หกโมงห้าสิบ ก็คือกี่คิวเข้าไปแล้ว งงมาก แรงมาก เออ ไปเลยจ้า เอ้า แล้วเดินเข้าซุ้มทำไมเนี่ย โอเค ซึ่งเขาของชมรมนาฏศิลป์เนี่ยเขาให้เปิด เขาเปิดให้เช่าชุดตอน เจ็ดโมงนะ ก็คือไปลงคิวได้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือคนเยอะแล้ว ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยโมก็จะต้องมีมาเอ่อลงมาจากซุ้มก่อนเนาะตอนประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบ เขานัดกันให้มาเจอกันที่ซุ้ม เพราะว่าคือเมื่อวานอ่ะเราเอาโต๊ะเอาอะไรมาลงใช่ไหมก็เหลือแค่เอาของเอาทุกอย่างอ่ะมาลงพวกอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเออที่เราแบบเอาไปเก็บไว้ใช่ไหมก็มาลงแล้วก็เดี๋ยวแบ่งหน้าที่ซ้อมบทกันเนาะซึ่งตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงนิดๆเองนะงั้นเดี๋ยวยังไงโมขึ้นห้องเรียนไปก่อนเนาะเพราะว่าสำหรับบ่ายวันนี้มันจะมีสอบศัพท์ภาษาญี่ปุ่นด้วยสิบคำก็เลย ไม่มั่นใจว่าเขาจะสอบหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้คือมันงานทั้งวันไง ก็เลยเดี๋ยวจะขึ้นไปทบทวนอีกแป๊บนึง แล้วก็ตอนบ่ายโมงอาจจะแวบมาสอบแป๊บนึง อืม ประมาณนั้น โอเคมาอัปเดตสักนิดนึงเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบห้านาทีนะ ซึ่งก็ ก็เมื่อกี้ ตอนเช้าใช่ป่ะ พอหลังจากโมขึ้นห้องไปเก็บของปุ๊บโมก็ลงมาดูซุ้มสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อวานอะอุปกรณ์มีปัญหาก็เลยลงมาแก้ไขปัญหาแป๊บนึง แล้วก็ตอนประมาณเจ็ดโมงห้าสิบโมก็กลับขึ้นไปเรียนสองคาบนะ ตอนนี้เป็นคาบสาม ซึ่งเขาปล่อยให้มาเข้าร่วมกิจกรรมก็เลยเดี๋ยวจะไปดูซุ้มนิดนึง ใช่ จริงๆอ่ะโมไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้นะ เพราะว่าใบกิจกรรมอ่ะมันลาตั้งแต่คาบหนึ่งถึงคาบแปดเลย ใช่ก็คือแบบลาแบบยาวๆไปเลยอะไรอย่างนี้ ใช่ ก็คือไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ แต่ว่าก็ก็ก็ไปเรียนก็ดีนึกออกปะเออเดี๋ยวจะตามไม่ทัน และยิ่งโดยเฉพาะเนื้อหาเทอมนี้รู้สึกว่ามันแอบยากขึ้นหลายอย่าง ก็เลยแบบเออวิชาไหนเรียนได้ก็กลับขึ้นไปเรียนวิชาไหนที่แบบเออต้องกิจกรรมจริงๆก็ค่อยมาละกันอะไรอย่างนี้ ใช่ประมาณนั้น อันนี้ก็คือซุ้มที่โมกแบบช่วยกันคิดกับทีมทีมเนาะซึ่งก็จะเป็นเอ่อออกแนวบิงโกตามสั่ง at กรุงรัตนาใช่ก็จะมาในธีมของเอ่ออาหารในกับเห็ดชุมเครื่องคาวหวานก็จะมีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเนาะอันนี้ก็คือเอามาเป็น prop อ่ะมีปิ่นโตปิ่นโตอะไรใดๆโบราณโบราณแล้วก็สำหรับคนที่ได้รางวัลอ่าชนะอันดับหนึ่งถึงสามเนาะแล้วก็เข้ามาเล่นเป็นคนแรกๆเนี่ยก็จะได้นี่ด้วยขนมผิงเป็นรางวัลสุดพิเศษจาก ซุ้มแล้วก็สำหรับในส่วนของบิงโกเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีการจับสลากแต่ว่าใช้วงล้อนั่นเองใช่ก็นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับบรรยากาศของซุ้ม
สี่แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้อง แปดสามสี่ ค่ะ และในวันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานสืบสานวัฒนธรรมไทยในปีนี้ค่ะ
สำหรับเมื่อกี้ก็คือจะเป็นขบวนเปิดไปใช่ในในแต่ละภาคนะก็จะมีทั้งหมดสี่ภาคใช่แต่ว่าตอนนี้โมกต้องมา standby ที่เอ่อสาธิตมารยาทไทยก่อน อืมใกล้จะถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วได้ใบประกาศมาแล้วนะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูซุ้มนิดนึงเพราะว่าโมกเอาของไว้ที่ซุ้ม แล้วก็เดี๋ยว โมกจะต้องไปนั่งท่องสคริปต์ด้วยเพราะว่าตอนบ่ายอะโมกเป็นพิธีกรของซุ้ม ใช่ ตอนนี้คนเริ่มทยอยมากันแล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวโมจะพาเดินดูบรรยากาศในงานเนาะสำหรับข้างหลังเนี่ยตอนนี้เขาก็คือกำลังประกวดทูตวัฒนธรรมกันอยู่ใช่ก็จะแบบแต่ละตึกอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นอ่าร้านโชห่วยของตึกรังนะ คือแต่ละตึกเขาก็จะแบบออกบูธขายของขายของอะไรประมาณนี้ อันนี้คือของตึกมกเองนะ ตึก เจ็ดสิบสอง ปี แล้วก็อันนั้นก็คือจะเป็น อ่า อันนี้จะเป็นซุ้มแลกคูปองแล้วก็ของรางวัล ในงานเนี่ยเวลาที่เราจะแบบเล่นเกมหรือว่าทำซุ้มเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยคือมันต้องใช้คูปองเนาะก็มาแลกได้ที่นี่อ้อแล้วก็อันนี้ก็คือจะมีซุ้มลูกโป่งด้วย ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้ากันดีกว่า อันนี้ก็คือซุ้มบิงโก แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นโยนห่วงเนาะอืม แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ เออเขาเรียกอะไรนะ เป็น signature ของงานปีนี้ที่โมรู้สึกว่ามันเก๋แล้วก็แบบคือเมื่อวานเห็นซุ้มแล้วรู้สึกว่ามันเก๋มากก็คือนี่photo booth ทางด้านหลังนะ เมื่อวานคือเขาจะตกแต่งซุ้มสวยมาก ใช่ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็คือจะเป็นซุ้มปลากระป๋องใช่เมื่อวานโมก็มาปลาก่อนเพราะว่าเรามาจัดซุ้มเนี่ยจนถึงตอนเย็นใช่ปะพี่เขาก็บอกว่าโมก test ให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่าก็ปาไปแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็คือซุ้มของเอ่อชมรมนาฏศิลป์ใช่เขาเปิดให้เช่าชุดเอ่อชุดไทย อ๋อแล้วก็ตรงนี้ตรงลานหม่อมหลวงปิ่นเหมือนจะมีการละเล่นพื้นบ้าน อ๋อ ลืมอีกที่หนึ่งใต้ตึก แปดสิบ ปี เขาจะมีเอ่อซุ้มเวิร์กช็อปทำยาดมแล้วก็ทำกำไลข้อมือด้วย ยาดมขวดเดียวในโลกเท่านั้น แล้วก็กำไลข้อมือก็อันเดียวในโลก นี่ ตอนนี้คือแบบว่าเริ่มเจ็บคอแล้วเพราะว่าคือมันต้องตะโกนดังมากคือแบบเราอยู่ outdoor ไงแล้วแบบตรงนู้นอะตรงลานเจ็ดสิบใช่ป่ะเขาก็แบบกำลังแสดงอะไรกันสักอย่างแล้วแบบเสียงมันดังมากก็แบบตะโกนตะโกนตะโกนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นพิธีกรแบบสันทนาการครั้งแรกปกติมงไม่ค่อยถนัดสันทนาการก็จะรู้สึกว่าแบบก็แอบยากนะอืมนั่นแหละ สู้ต่อไป สามสี่บิงโก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บิงโกตามสั่งแอดรุงรัตนา เป็นบิงโกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเรามาในธีมกาเพทรงเครื่องข้าวหวาน ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะก็คือปิดซุ้มอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วถือว่า <laughs> ตอนบ่ายคนแอบน้อยเพราะว่าแบบเขาไปอยู่ตรงลานเจ็ดสิบกันหมดเลยเห็นไหมคนก็จะแบบเยอะมากนะ เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าลานเจ็ดสิบมีอะไรบ้างเพราะว่า ตอนนี้คือปิดซุ้มแล้วแล้วก็รอเดี๋ยวมาถ่ายรูปรวมกันอีกทีหนึ่ง สำหรับท้ายคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาสรุปงานในวันนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ถือว่างานในวันนี้เป็นอะไรที่ให้โมกอะได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่โมกได้มีโอกาสในการที่จะแบบเออจะซูมก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่า process การทำงานแล้วกันเนาะว่ากว่าที่จะออกมาเป็นซุ้มเนี่ยเราทำอะไรยังไงบ้าง ก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็มาประชุมกันก่อนนะว่าเออเราจะมีจัดทั้งหมดเนี่ยกี่ซุ้มแล้วก็เป็นซุ้มอะไรยังไงบ้าง ซึ่งสำหรับปีนี้เนี่ยก็คือจัดทั้งหมด ห้า ซุ้มเนาะก็จะมีซุ้มเวิร์กช็อปทั้งหมด สอง ซุ้มแล้วก็ซุ้มเกมทั้งหมด สาม ซุ้มแบบนี้นั่นเอง ซึ่งในส่วนของการแบบคิดไอเดียซุ้มอะไรเงี้ยก็คือเสนอเสนอกันขึ้นมานะว่าเอออยากที่จะให้มีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ละคนก็เสนอไอเดียกันขึ้นมา แล้วก็มานั่งถกกันอีกทีนึงว่าแบบเออซุ้มไหนน่าจะโอเค ซุ้มไหนน่าจะไม่ได้แบบใช้กับแบบเขาเรียกอะไรอะคือเหมือนใช้กำลังเยอะเกินไปอะไรแบบนี้ แล้วก็ซุ้มบางอย่างอย่างเงี้ยคือมันสามารถที่จะทำได้นะ แต่ว่ามันอาจจะแบบคือมันอาจจะมีปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้แบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็มานั่งถกกันอีกทีนึงก็ได้ข้อสรุปออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยในแต่ละซุ้มเนี่ยเราก็จะแตกออกไปว่าแบบเออใครจะดูแลรับผิดชอบซุ้มไหน ซึ่งมงเนี่ยก็คือดูแลรับผิดชอบในส่วนของซุ้มบิงโกเนาะก็ต้องมานั่งแบบประชุมกันว่าแบบเออบิงโกเนี่ยเราจะมาในธีมแบบไหน แล้วก็เราจะแบบมี strategy ยังไง มีกลยุทธ์ยังไงอะไรต่างๆ แล้วก็ในส่วนของวิธีการเล่นอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงให้มันแบบเรียกว่าอะไร คือมันเกิดปัญหาน้อยที่สุดอะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะแบบเออถกๆกันขึ้นมาว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าเราออกแบบเกมในรูปแบบแบบเนี้ย มันน่าจะมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆแก้ ค่อยๆปรับกันไป แล้วก็ออกมาก็คือ final ประมาณนี้ จริงๆวันนี้ก็ถือว่ามันก็ยังมีปัญหาในบางจุดอยู่เนาะ แต่ว่าเอออย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ประมาณนี้นั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศอีกงานหนึ่งของเตรียมอุดมเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีก หรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากกันอีกเนี่ยก็ติดตามกันด้วยนะ วันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย